นี้จะเล่นชื่อว่า Fishing Simulator และก็ เล่นได้หมดเลย ส่วนสามารถติดตามได้โอเค งั้นก็ไปเล่นมา ไม่ได้เล่นแค่เข้ามาเก็บเงินเท่าไหร่ โอ้เฟสฮะ อ๋อ ขอเก็บตรงนี้สกินนี่ไปที่สกิน ไม่ได้การและ เงินน้อยมากทุกคนตอนนี้เราได้แต่วูดนะคะดูดิโคตรเท่ แล้วดูโอ้โหได้ไหมทุกคนไม่ได้การและ this is ก็คือแบบที่ตกปลาเขาแบบกาดมาก กาดมากเลยอะกาดแบบ โอเคขอลองไปหาเฟนส์ ไปเลยก่อนกด yes อ๋อก็ ไหน เออจริงด้วยทุกคนมันไม่มีขายเป็ดปลาตรงนี้นะคะต้องไปส่งขนม เดี๋ยวต่อไปต้องไปซื้อเป็ดตกปลาแล้ว โอเคตอนนี้ก็ เดินมาก่อนตอนนี้มีอะไรให้ขายหรือเปล่า มีอะไรบ้างไม่มีนะ เราไม่มีเรือมีเงิน500 บาทไม่มีเรือนี่นะ โอเคเรากลับมา เงิน500เพชรซื้ออะไรได้ โอเคเดี๋ยวลองไปร้านดู อาจจะมีเรือแบบสุดพิเศษราคา100ก็ได้ แล้วก็กด yes ไปนะแต่เอาเบ็ดก่อนเบ็ดแล้วค่อยเรือ เรือนี่มันแพงจริงๆเลย แพงจริงๆโอ้เอาไปแบบนี้แหละ ก็กาด โอ้ยอย่างโบ๊ทอะไรเนี่ย เบียร์ออฟใช่ไหมเงินไม่พอ เพชรไม่พอ โอเคอย่าไปหวั่นเรื่องเรือหรืออาจจะมีแบบเป็ด ปลาที่แบบว่า special special ก็ได้นะแล้วเพชรนี่คือซื้อได้ ใส่เรือหรือเปล่าอาจจะได้ใส่เรือเทพๆมา เฮ้ยอันคอมอนชิป นี้เราเลเวล12แล้วก็จะพอไปที่เทสเตอร์กด sell โอเคเดี๋ยวลองดูมีอะไรให้ขายบ้าง ไม่มีอะไรให้ขาย โอเคเรา ไม่สามารถซื้อได้ ขอลองเอา common silver chest นะ โหมันไม่พออีกแล้วต้องเอา uncommon นะคะ uncommon เป็นพันเลยเองจะมีโอกาสได้น้อยมากมาก โอ้โหวันนี้1,000เพชร 1,000เพชรเลยเทนจริงหรือว่าเราเก็บเพชร โอ้ยนี่มันอะไรว่าจะมอนสเตอร์ อันนี้นั่นเอง โอเค เราก็ต้องไป special นะคะไม่เป็นไรไม่ซื้อหรือเก็บเงินจะไปซื้อ mystery chest นะคะ โอเคก็คุยกับคนนี้เลย yes yes อุ้ยค้าง นี่ไม่มีอะไรซื้อแล้วเฮ้ย นี่หรือเปล่ามันคืออะไร อย่างน้อยก็จะได้ซื้อได้นะ โอ้ซื้อไม่ได้สักอันอุ้ยนี่ซื้อได้นะคืออะไรแสงไฟเพื่อสเตะอะไร อือฮึ เป็นโอกาสที่จะได้ของแรงๆก็อัปเกรดไปเลย ต้นดักมีโอกาสได้ของเทพๆนะคะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน ชิป เพชร รู้สึกจนโอเคตอนนี้นะคะเราอัปเดตกระเป๋ามาด้วยตอนนี้มีกระเป๋าที่เทพกับ ฮูดที่เทพนะคะ โอเคเราต้องใช้ไม้บรอนในการตกปลาเช่นเดิมโอเค ชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บที่ไว้จะเป็นไม่ได้ถ่ายเพราะว่าคนไม่พอ อาจจะต้องรอไปอีกนานนะคะถึงจะได้รู้ของต่อไปนั้น แต่ว่าไปดูช่องอื่นก่อนก็ได้นะ โอเคต้องปลาทูน่าหรือเปล่านะ ครับเอ้ย อ๋อได้เฟ bluefin tuna นะคะที่จริงมี quest นะคะแต่ไม่ทำอะไร ไม่ทำแรงขี้เกียจ โอเค ถึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยอุ้ยแหลกเลย กดกด กด เฮ้ยได้ปลาอะไรอ่ะไม่น่าใช่ทูน่าอ๋อใช่เป็น uncommon เป็น copper เป็น butterfly fish เรามาขายปลาทูน่า โอเคได้ไปขายเสร็จแล้วโหยืดหยุ่นจริงๆเลยไหมเป็นผล โอเค กดกดปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ มาดูกันว่าจะได้ปลาอะไร เฮ้บเฮ้บ เฮ้บเฮ้ยปลาทูน่า ปลาทอส แล้วก็เอาไปขายทีเดียวเลยดีกว่า มีการตาโตปลากระเบน เดี๋ยวเด้นเด้นโอเค โอเค ได้แต่หูเทพๆไม่มีเรือรู้สึกเสียงซะเหลือเกิน
โอเคมันไม่ได้แล้วมันขาดแล
โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ยกดกด้กด
ว
เต็มเยอะมากเต็ม36เต็ม36เออดีนะ โอเค เราก็ขี้เกียจแล้วก็ไปแบบไปเร็วๆ ไป เรามีแค่สิ่งเดียวก็คือไปเอาเรือคนอื่นมาหรือว่ายน้ำไปฆ่าปลาฉลาม ซึ่งทางที่เราก็คือว่ายน้ำไปฆ่าปลาฉลาม โอเคตอนนี้เราก็ต้อง เอาอันนี้ก่อนโอ้โห โอเคไปเร็วๆต่อเลย เอสทุกคนสามารถตกปลาครบ100ไปแล้วนะทุกคนโอเคเราจะมาลองขายกัน ขาย เซล โอเคขายไปที่เรียบร้อย ตอนนี้เราจะว่ายน้ำลงไปนะคะ โอเคเราจะว่ายน้ำไปเข้าไปฉลามฉันน่าสงสารเหลือเกิน ไปเลยทุกคน ถือฮูดไว้นะคะรีวิวฮูดนิดนึงนี่นะคะฮูดหนึ่งนะคะไปสับ เสียงแบบ ครับ ก็เสียงแบบ ยังไงมันคือไปใช่ไหม This is shark ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเรือนะคะ สามารถเข้าไปได้เนาะเพราะหนูเลเวล10แต่หนูไม่มีเรือไงประเด็นเนาะไม่มีเรือ เสร็จแล้วเราค่อยจะไปตกปลาอีกนะคะ เราควรที่จะมีเรือนะคะ เราจะได้ไปเรือนี้ โอเคนี่คือฉลาม ฉลาม ฉลาม ตอนนี้เราเริ่มใกล้เขาแล้วนะคะมาเรือตัวนี้เป็นหลักเนาะ เจอขวานสับไปซัก สลับ โอ้ยอย่ามาหาฉันอย่ามาฉันอุ้ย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 ใหญ่มากตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก นี่โดนไปซะโดนสับไปซะไอ้นี่โดนสับไปซะโดนสับไปซะสับไปซะโดนสับไปซะ สับไปซะ รำคาญรำคาญเย้ ย่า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  ย่ากลัวตายกลัวตายกลัวตายหนู ตาย ฆ่าไม่ได้เลย โอ้โห กราดจริงๆเดสมอร์เรทุกคน สงครามเดสมอร์เร ไม่นะฉันตายแล้ว จะมาสู้กับฉลาม ราคา 2,400 เลยอะแพงมาก เก็บเงินสดกัน Robux เองจ้ะไม่เป็นไรไม่เอาร้อนมาก ได้อีปิดแล้วนะคะโอเคไปขายเลย โอเคเหลืออีก1,000นะคะใกล้เสร็จแล้วเย้ไป ทุกคนมีอีปิดเต็มเลย เยอะมากเลย บนอีกนะ
กินข้าวโพดไหม
ดูของ โอเคส่วนนี้ก็จะขอตัวไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาทำต่อ น่าจะได้เร็วอีกหน่อยบ๊ายบายค่ะโอ้ที่ไม่ได้เล่นไลฟ์ถูกแล้วที่ไหน น่าจะแบบว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบ หน้าร้อนนะคะเขาน่าจะใช้ไปเที่ยวกันนะโอเค เดือนนี้เดี๋ยวจะไปช่วงเมษายนแต่ยังคิดอยู่นะโอเคส่วนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปไปถูกไปรออีกหน่อยนะบายจ้า บาย